สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official บรรยากาศยามมื้อเช้าช่วงแปดโมงครับ โอ้ยก็สิฮอดบ้านพี่น้องคืนนี้ ขับรถไกลมากยาวมาก หกร้อยกว่าโล หกร้อยสิบสองโลนะครับ จะเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอไปละขับรถโดนไร นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ขับมาถึงบ้านทุ่มเที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที นะครับมาถึงบ้านสิบเอ็ดนาทีตอนนี้เรา เออจักหน่อยพี่น้อง ขี่รถมาไกลแฮง เออหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปบ้านน้อง เมื่อคืนก็ดีใจสำหรับ อ่าทุกท่านนะครับที่ไปเมื่อคืนนี้ มาลัย ได้รับ กันทั่วหน้าเลยสุดยอดนะครับ แต่บ่มีธุระเขาผู้ใดสิบ่อยากไปเนาะแม่นบ่ เออทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าไปมันก็ต้องได้มาลัยอยู่แล้วจั่งซี้นะ เออไม่มีใครไม่อยากไปหรอก นะครับ โอ้ เออบ่มีผู้ใดบ่อยากไปดอก มีแต่ผู้อยากได้เบิดล่ะมาลัยน่ะ อืม แต่ก็ยังมีแบบ อันซุม ไปอยู่ป่าใดมาอยู่พู้นบ่ทันได้รู้เรื่องหยังครับ เออสร้างงบ สร้างเขาเจ้าเถาะ นะครับไม่หัวซาแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่น เราต้องเดินทางมาไกลแฮง อากาศยามมื้อเช้า โอ้ย แสงแดด อาจจะบ่ได้เว้าหยังหลายเด้อพี่น้อง มึนๆจักหน่อย ตื่นเช้ามาถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่ง อืม อุปกรณ์ โอ้ เป็นหยังพ่อใหญ่
เขาไปใส่คือคือบ่มาเฮ็ดงาน
ช่างเขาเจ้าไปเฮ็ดเรือนอีกหลังหนึ่ง
เฮ็ดหลังใดล่ะ
เรือนยายทา
บ้านใด
บ้านเรานี่แหล้ว อยู่ข้างโรงเรียน
โอ้
เพิ่นเฮ็ดทันได้แล้วอยู่ เขาก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดทางนี้ พ่อใหญ่เลาหูบ่ดีปานใด อ่า ต้องมีฮอดที่แนวที่เบิ่งภาพเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ เดี๋ยวออกแกนตื่นเราจะถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ผม ถ่ายน้ำเสามาให้มึง ก่อนคลิปต่อไปครับ